เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีต่อยอดภูมิปัญญาพื้นถิ่นพระราชทานผ้าลายชบาปัตตานี ด้วยพระปณิธานแน่วแน่ที่จะดำเนินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการฟื้นคืนชีวิตภูมิปัญญาผ้าและหัตถศิลป์ไทยให้กลายเป็นต้นทุนทางภูมิปัญญาในการประกอบอาชีพของประชาชนชาวไทย เพื่อสร้างงานสร้างรายได้และสร้างชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีอย่างยั่งยืน สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ไม่เพียงเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรผลงานของกลุ่มทอผ้าพื้นเมืองในทุกภูมิภาคของประเทศไทย แต่ยังได้พระราชทานลายผ้าพระราชทานเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีหลากหลายรูปแบบ เพื่อยกระดับวงการผ้าไทยด้วยมูลค่าเพิ่มของผืนผ้า สร้างรายได้และความภาคภูมิใจกลับคืนสู่ชุมชน เริ่มต้นจากการศึกษาค้นคว้าลวดลายผ้าโบราณในทุกภูมิภาคทั่วประเทศ และทรงนำมาออกแบบผสมผสานจนเกิดเป็นลวดลายผืนผ้าต้นแบบที่เปี่ยมด้วยเอกลักษณ์อันงดงาม ตั้งแต่ผ้าลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี ผ้าบาติกลายปาเตร่วมใจเทิดไท้เจ้าหญิง ผ้าบาติกลายป่าแดนใต้ ผ้าบาติกลายท้องทะเลไทย ผ้าลายขิดนารีรัตนราชกัญญา ผ้าลายดอกรักราชกัญญาและล่าสุดได้พระราชทานลายผ้าพระราชทาน ผ้าลายชบาปัตตานี เป็นของขวัญแก่ช่างทอผ้าชาวจังหวัดปัตตานี เพื่อสร้างอัตลักษณ์สืบสานและต่อยอดภูมิปัญญาและงานหัตถศิลป์พื้นถิ่น ให้ดำรงคงอยู่คู่แผ่นดินไทยอย่างยั่งยืน เมื่อวันที่ 24 มกราคมที่ผ่านมา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ได้เสด็จทอดพระเนตรนิทรรศการและการจัดงานแสดงผลิตภัณฑ์ผ้าไทยและงานหัตถกรรมชุมชนภาคใต้ณ แหล่งสมาคมนายทหารสัญญาบัตรกองบัญชาการกองพลทหารราบที่ 15 ค่ายสมเด็จพระสุริโยไทยตำบลบ่อทอง อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี โดยมี อนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย พร้อมด้วย สุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย ชัยวัฒน์ชื่นโกสุม อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน อันสิทธิสัมพันธรัตน์ อธิบดีกรมการปกครอง พลตรีขจรศักดิ์อินทอง ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 46 พลตำรวจตรีอาชาญจันทร์สิริ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 พลตรีเฉลิมพรคำเขียว ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 15 พาตีมอสดียามู ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี ธนนนท์นิรามิตร ภริยารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ดร.วันดี กุญชรยาคง จุลเจริญ นายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทย สมฤดีคำเขียว ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองพลทหารราบที่ 15 และประชาชนเฝ้ารับเสด็จอย่างใกล้ชิด ด้วยพระปณิธานแน่วแน่ที่จะดำเนินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการฟื้นคืนชีวิตภูมิปัญญาผ้าและหัตถศิลป์ไทยให้กลายเป็นต้นทุนทางภูมิปัญญาในการประกอบอาชีพของประชาชนชาวไทยเพื่อสร้างงานสร้างรายได้และสร้างชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีอย่างยั่งยืน สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาไม่เพียงเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรผลงานของกลุ่มทอผ้าพื้นเมืองในทุกภูมิภาคของประเทศไทยแต่ยังได้พระราชทานลายผ้าพระราชทานเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีหลากหลายรูปแบบ เพื่อยกระดับวงการผ้าไทยด้วยมูลค่าเพิ่มของผืนผ้าสร้างรายได้และความภาคภูมิใจกลับคืนสู่ชุมชน เริ่มต้นจากการศึกษาค้นคว้าลวดลายผ้าโบราณในทุกภูมิภาคทั่วประเทศ และทรงนำมาออกแบบผสมผสานจนเกิดเป็นลวดลายผืนผ้าต้นแบบที่เปี่ยมด้วยเอกลักษณ์อันงดงาม ตั้งแต่ผ้าลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี ผ้าบาติกลายปาเตร่วมใจเทิดไทยเจ้าหญิง ผ้าบาติกลายป่าแดนใต้ ผ้าบาติกลายท้องทะเลไทย ผ้าลายขิดนารีรัตนราชกัญญา ผ้าลายดอกรักราชกัญญาและล่าสุดได้พระราชทานลายผ้าพระราชทาน ผ้าลายชบาปัตตานี เป็นของขวัญแก่ช่างทอผ้าชาวจังหวัดปัตตานี เพื่อสร้างอัตลักษณ์สืบสานและต่อยอดภูมิปัญญาและงานหัตถศิลป์พื้นถิ่น ให้ดำรงคงอยู่คู่แผ่นดินไทยอย่างยั่งยืน เมื่อวันที่ 24 มกราคมที่ผ่านมา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ได้เสด็จทอดพระเนตรนิทรรศการและการจัดงานแสดงผลิตภัณฑ์ผ้าไทยและงานหัตถกรรมชุมชนภาคใต้นะ แหล่งสมาคมนายทหารสัญญาบัตรกองบัญชาการกองพลทหารราบที่ 15 ค่ายสมเด็จพระสุริโยไทยตำบลบ่อทอง อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี โดยมี อนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย พร้อมด้วย สุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย ชัยวัฒน์ชื่นโกสุม อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน อันสิทธิสัมพันธรัตน์ อธิบดีกรมการปกครอง พลตรีขจรศักดิ์อินทอง ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 46 พลตำรวจตรีอาชาญจันทร์สิริ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 พลตรีเฉลิมพรขำเขียว ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 15 พาตีมอสดียามู ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี ธนนนท์นิรามิตร ภริยารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ดร.วันดี กุญชรยาคง จุลเจริญ นายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทย สมฤดีขำเขียว ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองพลทหารราบที่ 15 และประชาชนเฝ้ารับเสด็จอย่างใกล้ชิด เมื่อเสด็จถึง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จเข้าสู่บริเวณนิทรรศการและการจัดงานแสดงผลิตภัณฑ์ผ้าไทยและงานหัตถกรรมชุมชนภาคใต้ โดยมีกลุ่มผู้เฝ้ารับเสด็จขอพระราชทานคำแนะนำจำนวน 30 กลุ่มได้แก่ยาริงบาติกจังหวัดปัตตานี รายาบาติกจังหวัดปัตตานี บาติกเดอนาราจังหวัดปัตตานี ซาโลมาปาเตะจังหวัดนราธิวาส นินาปาเตะจังหวัดนราธิวาส โยซามาบาติกแฮนเพนจังหวัดสตูล ธาตุดินจังหวัดยะลา กลุ่ม MED นาทับจังหวัดสงขลา ก่อตานีจังหวัดสงขลา กลุ่มวนิดากระจูดจังหวัดสงขลา กลุ่มหัตถกรรมกระจูดวันนีจังหวัดพัทลุง กลุ่มศิลปาชีพหัวป่าเขียวจังหวัดพัทลุง วิสาหกิจชุมชนหัตถกรรมแปรรูปกระจูดบ้านใหญ่ จังหวัดนราธิวาส วิสาหกิจชุมชนกลุ่มจักสานต้นคลุ้มบ้านวังตง จังหวัดสตูล สมาชิกศิลปาชีพ งานจักสาน ภาพปักซอย จังหวัดนครศรีธรรมราชและนราธิวาส สมาชิกศิลปาชีพ งานเครื่องปั้นดินเผา จังหวัดนราธิวาส บาราโหมบรมซาจังหวัดปัตตานี เยาวชนบ้านดีจังหวัดปัตตานี แอดซามาบาติกจังหวัดยะลา เก๋บาติกจังหวัดยะลา กลุ่มสตรีตัดเย็บเสื้อผ้าตำบลสเตงนอก จังหวัดยะลา มัดย้อมรอยามิงจังหวัดยะลา นาราบาติกจังหวัดนราธิวาส กลุ่มบ้านบาติกจังหวัดนราธิวาส กลุ่มสีภูบาติกจังหวัดพัทลุง กลุ่มคณังมัดย้อมจังหวัดพัทลุง กลุ่มยังโอท็อปจังหวัดนราธิวาส กลุ่มกระจูดบ้านโคกพยอมจังหวัดนราธิวาส จักสานบ้านคลองปอมจังหวัดปัตตานีและห้องหัตถกรรมจังหวัดปัตตานี ภายหลังจากทรงมีพระวินิจฉัยและพระราชทานคำแนะนำเสร็จสิ้นแล้ว สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ได้พระราชทานลายผ้าพระราชทาน ผ้าลายชบาปัตตานี แก่ อนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย พร้อมพระราชทานแม่แบบพิมพ์ผ้าลายชบาปัตตานี แก่ สุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทยและพระราชทานลายผ้าพระราชทาน ผ้าลายชบาปัตตานี แก่ พาตีมอสดียามู ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี ทั้งนี้ ผ้าลายชบาปัตตานี เป็นลายที่ทรงศึกษาค้นคว้าลวดลายพื้นถิ่นของจังหวัดปัตตานี โดยทรงนำมาออกแบบผสมผสานกับลายดอกชบา ไฮบิสคัส ไฮบิสคัส และลายเถาไม้เลื้อยที่สื่อถึงวัฒนธรรมพื้นถิ่นของจังหวัดปัตตานี สร้างสรรค์ใหม่ขึ้นเป็นผ้าลายชบาปัตตานี พระราชทานเป็นของขวัญแก่ช่างทอผ้าชาวจังหวัดปัตตานี เพื่อสร้างอัตลักษณ์สืบสานและต่อยอดภูมิปัญญาและงานหัตถศิลป์พื้นถิ่น ให้ดำรงคงอยู่คู่แผ่นดินไทยอย่างยั่งยืน เนื่องในโอกาสที่พระองค์ทรงเจริญพระชนมายุครบ3รอบ36พรรษา พร้อมกันนี้ยังได้พระราชทานแบบชุดกลางวันสำหรับสุภาพบุรุษ แบบชุดกลางวันสำหรับสุภาพสตรี แบบชุดกลางคืนสำหรับสุภาพบุรุษ และแบบชุดกลางคืนสำหรับสุภาพสตรีรวม6แบบ เมื่อกล่าวถึง ดอกชบา ถือเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดปัตตานี มีอีกชื่อว่า บุหงารายา คำว่า บุหงา แปลว่า ดอกไม้ ส่วน รายา แปลว่า พระราชา รวมความ บุหงารายา จึงมีความหมายถึง ดอกไม้ของพระราชา ในส่วนของ ลายเถาไม้เลื้อย มาจากลายฉลุของช่องลมจากวังเจ้าเมืองยะหริ่ง จังหวัดปัตตานีที่สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2438 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดย พระยาพิพิธเสนามาตยาธิบดีศรีสุรสงคราม เจ้าประเทศราชเมืองยะหริ่ง ลำดับ 3 ตัวเรือนไม้กึ่งปูนเป็นสถาปัตยกรรมแบบผสมผสานระหว่างศิลปะพื้นเมืองชวาและยุโรป และลายช่องลมหรือมัสยิดรายอฟาตอนี หรือมัสยิดจะบังติกอเป็นสถาปัตยกรรมไม้แบบมลายูยุคเก่า ตกแต่งด้วยลวดลายสลักและเถาวัลย์พันพฤกษา และมีการผสมผสานลายช่องลมรูปทรงเรขาคณิต สร้างขึ้นระหว่างปีพ.ศ. 2388 ถึง 2399 ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทอดพระเนตรการแสดงชุด ระบำรองเงง พร้อมการบรรเลงดนตรี โดยวงอาเนาะบุหลัน ลูกพระจันทร์ นักเรียนโรงเรียนวัดสุวรรณากร อำเภอหนองจิก ซึ่ง อาเนาะบุหลัน คือดนตรีพื้นเมืองชายแดนใต้ที่ได้รับอิทธิพลทางดนตรีมาจากวงบุหลันตานีของอาจารย์เซงอาบู และอาจารย์ขาเดเวเดง ศิลปินแห่งชาติชาวจังหวัดปัตตานี คำว่า อาเนาะหมายถึง ลูก และบุหลัน หมายถึง พระจันทร์ ทั้งนี้การแสดงของวงอาเนาะบุหลัน เป็นการแสดงดนตรีเพลงพื้นเมือง รองเงง ที่มีอยู่ในแถบแหลมมลายูประกอบไปด้วยนักดนตรีและนักแสดง ซึ่งเป็นนักเรียนระดับประถมศึกษา จำนวน 14 คนเครื่องดนตรีที่ใช้คือไวโอลิน แมนโดลิน แอคคอร์เดียน ฆ้อง กลองรำมนาใหญ่ กลองรำมนาเล็ก แทมโบลินและมาราคัสทำการแสดงสองบทเพลงคือ 1 เพลงอูดังซามาอูดัง ซึ่งคำว่า อูดังซามาอูดัง หมายถึง กุ้งก็เหมือนกับกุ้ง คนเฒ่าคนแก่เปรียบเปรยกุ้งกับปลาทูว่ามีความต่างกัน สอนให้มองหาเพื่อนหรือคู่ชีวิตด้วยความระมัดระวัง และ 2 เพลงมออีนางลามาที่สื่อความหมายถึง แม่นม หรือ พี่เลี้ยง เป็นเพลงเก่าแก่ ลามา หมายถึง เก่าแก่ แต่บางครั้งก็เรียกชื่อเพลงนี้ว่า กึมบังจีน่า ซึ่งหมายถึง ดอกพุธที่กำลังแย้มบาน การแสดงแบบเดิมเมื่อเริ่มการแสดงฝ่ายชายจะโค้งฝ่ายหญิงที่เป็นคู่เต้น พร้อมกับมอบผ้าเช็ดหน้าให้แก่ฝ่ายหญิง และขอผ้าคลุมไหล่ของฝ่ายหญิงมาคลุมไหล่ตนเอง ฝ่ายหญิงจะใช้ผ้าเช็ดหน้าโดยจับชายผ้าทั้งสองชายไว้ ขณะเดียวกันก็เต้นหลบฝ่ายชายไปพร้อมกัน นับเป็นการยกระดับวงการผ้าไทยด้วยมูลค่าเพิ่มของผืนผ้า เพื่อสร้างรายได้กลับคืนสู่ชุมชน อีกทั้งยังชุบชีวิตต่อลมหายใจของช่างทอผ้าให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี มีเกียรติและมีความภาคภูมิใจในตนเองตลอดจนสร้างแรงบันดาลใจให้แก่เยาวชนคนรุ่นใหม่ในการเข้ามาสืบสานงานที่บรรพบุรุษและชุมชนได้สร้างสรรค์เป็นมรดกอันล้ำค่าฝากไว้ให้แผ่นดิน